มารีวิวนอนกระท่อมกลางป่าที่กาญจนบุรีกันครับ ที่นี่คือเชอร์โคแอทหม่องกะลา อยู่ในอำเภอทองผาภูมิ อันนี้เป็นกระท่อมไม้ไผ่ครับ เป็นห้องพัดลม คืนละ แปดร้อย บาทสามารถนอนได้ สองคน ด้านหน้าก็จะมีชั้นนั่งพักริมลำธารแบบนี้ อันนี้ในห้องพักครับ ส่วนห้องน้ำก็จะแยกตัวออกมานะครับ ได้ feel ธรรมชาติมากๆ ส่วนหลังนี้คือบ้านหิ่งห้อยครับ จะเป็นห้องแอร์แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ราคาคืนละ สองพัน บาทนะครับ รวมอาหารเช้า สามารถนอนได้ สองถึงสาม ท่านครับ ส่วนใครที่มาเป็นกลุ่มใหญ่ก็แนะนำบ้านปลายน้ำหลังนี้เลยครับ มื้อเย็นเราก็สั่งกับที่ที่พักเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านอร่อยมากๆ มื้อเช้าก็จะเป็นข้าวต้มกับกาแฟครับ บรรยากาศรอบๆก็คือร่มรื่นสงบดีต่อใจมากๆ